สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นโรชาเขียวนะคะ ทุกคนหลายๆท่านก็ชื่นชอบชาเขียวอยู่แล้วเนาะเรามาทำเมนูนี้ไปพร้อมกันนะคะ
เริ่มจากการใช้ชาเขียว 1 ช้อนโต๊ะครึ่งละลายกับน้ำอุ่นเล็กน้อยนะคะ
ไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่สีเขียวแก่เล็กน้อยค่ะประมาณ2หยดก็ได้นะคะเพื่อที่เวลาอบแล้วเนี่ยให้สีเขาคงที่นะคะ ทุกคนเราก็จะเติมนมสดไปอีก50 กรัมนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มตีกันเลยนะคะเราจะใช้ไข่ไก่เบอร์3นะคะ5 ฟอง แล้วก็น้ำตาลทราย100 กรัมค่ะ เกลือป่นใส่1/4 ช้อนชา ก็อันนี้ SP 15 กรัมนะคะ แล้วเราก็ร่อนแป้งเค้กนะคะแป้งเค้ก110 กรัม เสร็จแล้วเราก็คนนะคะคนกันแป้งเขาฟุ้งนะคะ เอาปาดกับปลายตะกร้อเลยแล้วเราก็ใช้ความเร็วกลางนะคะ ความเร็วกลาง แล้วก็เปลี่ยนเป็นความเร็วสูงค่ะ แล้วก็ปิดเครื่องเกลี่ยก่อนนะคะ
พอเราปาดเสร็จแล้วเราก็ตีด้วยความเร็วสูงอีกประมาณ 2 นาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เครื่องตีด้วยนะคะ
ทุกคน พอเราตีครบ2 นาทีนะคะ เราก็จะใส่ชาเขียวที่เราผสมกับนมไว้นะคะ เทลงไปเลย แล้วเราก็ตีต่ออีก1 นาทีค่ะ ใช้ความเร็วสูงเหมือนเดิมนะคะทุกคน เนี่ยนะคะพอเราตีครบ1 นาทีเนื้อเขาประมาณนี้นะคะนี่เหนียวแบบนี้ค่ะ เราก็ลดความเร็วกลางนะคะ ไล่ฟองอากาศประมาณ30 วินะคะ ตอนนี้ก็ตีครบ30 วิแล้วเราก็ใช้ความเร็วต่ำค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืชเราใช้30 กรัมค่ะค่อยๆเทลงไปแบบนี้นะคะ เทลงไปเลย พอหมดแล้วก็ เนี่ยนะคะวนๆให้ทั่วหม้อเลยค่ะวนๆให้ทั่วหม้อเลยปิดเครื่องนะคะ ปิดเครื่องเราก็เกลี่ยหนึ่งรอบค่ะเพราะว่ามันจะมีพวกน้ำมันติดอยู่ นั่นแหละมันเป็นน้ำมันนะคะที่ไปเกาะ แล้วเราก็ตีความเร็วต่ำนะคะ ตีไม่ต้องนานค่ะขั้นตอนนี้ตีแค่ว่าเราไม่เห็นน้ำมันลอยเนี่ยเราปิดเครื่องเลยนะคะเสร็จแล้วใช้ถาด 11x15 นิ้วนะคะเป็นถาดตื้นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆมีถาดอย่างอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมใส่เตาอบเลยค่ะพี่แขกใช้ไฟประมาณ180 องศานะคะ
เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลมค่ะ อบประมาณ 15-20 นาทีนะคะ
อันนี้สุกแล้วนะคะ เราก็เอาออกจากถาดนะคะรอให้เขาหายร้อนครีมนะคะสำหรับปาดโรของเราค่ะก็จะมีเนยสดชนิดเค็มนะคะ100 กรัมแล้วก็เนยขาวค่ะ100 กรัม ตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะคะ เนยก็ให้เขาอ่อนตัวเล็กน้อยนะคะเราก็ค่อยมาตีเขาจะได้ตีง่ายๆ นี่นะคะเดี๋ยวเราตีได้ประมาณนี้เราก็จะลดความเร็วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเชื่อมนะคะเป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ไป70 กรัมนะคะ
แล้วเราก็ตีด้วยความเร็วกลางนะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นขาวฟูนะคะ
นี่ก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะผสมชาเขียวนะคะ
แล้วเราก็ผสมผงชาเขียวลงไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตีด้วยความเร็วกลางนะคะ ให้เขาเข้ากันดี
ก็ตีแค่เข้ากันนะคะเป็นแบบนี้ เรามาเริ่มม้วนกันเลยนะคะ ปึ๊บนี่ อันนี้ก็ไม่แฉะนะคะทุกคนจับมาได้ปกติเหมือนเดิมไม่ลอกติดกระดาษนะคะ อันนี้ขนมเย็นแล้วนะคะทุกคน จะโชว์ด้านไหนดีอะ เอาโชว์อันนี้ออกข้างนอกแล้วกันนะคะ เพิ่มกับอีกหนึ่งรอบซะเลย จริงๆแล้วเพื่อนๆจะใช้ด้านไหนก็ได้ก็ลอง แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะพี่แขกแนะนำให้กรีดนะคะกรีดน้ำร่องตรงนี้ เนี่ยค่ะกรีดลงไป ไม่ต้องกดแรงมากนะคะไม่ให้เขาขาดแต่ว่าให้เขาแค่แบบเป็นร่องเป็นรอยนะคะ
ต้นทุนวัตถุดิบวันนี้นะคะ ส่วนของเนื้อเค้กเนี่ยอยู่ที่ 40 บาท 75 สตางค์นะคะ ส่วนทุนของบัตเตอร์ครีมนะคะอยู่ที่ 29 บาท 30 สตางค์ค่ะ ตีครั้งหนึ่งเราจะม้วนโรลของเราได้ 2 แผ่นนะคะ รวมแล้วทุนวัตถุดิบของเราอยู่ที่ 55 บาท 40 สตางค์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆหลายๆท่านเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีร่ำรวยกันทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ